นี่คือพระท่ากระดานครับของหลวงพ่อลำไยปิยะวันโนวัดทุ่งลาดหญ้าจังหวัดกาญจนบุรีครับเป็นพระที่มีพร้อมกล่องและผมนำไปเลี่ยมกันน้ำไว้นะครับพระครูกาญจโนปมคุณหรือหลวงพ่อลำไยนะครับรุ่นนี้รุ่นทูลเกล้านะครับรุ่นนี้รุ่นทูลเกล้านะครับก็สวยงามครับสวยงามนะครับเป็นพระที่มีถ้าเป็นพระที่มีบารมีนะครับเป็นพระนักพัฒนาของจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะก็เนื้อสวยมากนะครับเนื้อเป็นเนื้อตะกั่วเก่ามาปั๊มนะครับดูดีๆยังมีคราบไขของตะกั่วเก่าติดมาด้วยนะครับเนี่ยดูครับ เห็นไหมครับสวยงามจริงๆครับเป็นพระดังที่อ่าเป็นพระเกจิของจังหวัดกาญจนบุรีอีกรูปหนึ่งนะครับหลวงพ่อลำไยนะฮะ ผมมีวัตถุมงคลท่านเยอะนะก็นำมาทำคลิปอยู่เรื่อยๆนะครับเผื่อจะมีผู้ที่สนใจศรัทธานะครับอยากจะเช่าบูชาจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยพระท่ากระดานนั้นต้องบอกว่าขึ้นชื่อมากนะครับนักเลงเมืองกาญต้องห้อยนะครับและรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่พระเกจิที่มีชื่อเสียงของกาญจนบุรีนั้นได้สรรสร้างขึ้นมานะครับ หลวงพ่อลำไยปิยวันโนครับแห่งวัดทุ่งลาดหญ้าพระท่ากระดานท่านนะครับสวยงามมากรับประกันแท้นะครับ พระสวยครับพร้อมกล่องเลยนะครับดูแท้ๆพร้อมกล่องพร้อมเลี่ยมนะฮะใครได้ไปนี้ นำไปห้อยได้เลยทันทีนะครับพร้อมมากครับพร้อมพร้อมพร้อมบวกเลยนะครับ <laughs> เนี่ยตามความเชื่อนะครับตามความเชื่อนะครับ